ค่ะ เปิดตัวน้องอัญญา เปิดตัวน้องอัญญาค่ะ น้องอัญญากินสตรอเบอรี่ค่ะ โอ้ขอขอขอ <laughs> อ้วนเลย ไอวาอยู่ไหน เดี๋ยวมามีเขาเปิดประตูกัน จ้าเอ๋ และไอวาล่ะคะ เจเจเจ ไปหาไอวาซิอัญญา ไปเอาไอวามาสิ เย้ เย้ เอาไม่ได้อันร้อนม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 ันร้อน มันร้อนมันร้อนแหมใส่เสื้อผ้าเหมาะกับอากาศจริง เซ็กซี่ ดู อ้วนงุกงี ดีมากๆเลยค่ะที่ทำงานก็ติดโซลาร์เซลล์ประหยัดค่าไฟแบบครึ่งต่อครึ่งเลยค่ะคุณอุมารินนะคะ ดูเด็กๆทุกวันเลยดูแล้วสดชื่นมากมีความสุขกับเด็กๆคุณ Colorful นะคะ Green Resource ใช่ค่ะอะทำไมรู้เอ๊ะหรือว่าคนนี้คือคนกันเอง คุณเอวารีเอวารี
ใครอยากออกข้างนอก
นี่ไง น้องคนนี้
มาดูซิที่ช่างเขาทำอะไร
คุ้มมากค่ะประหยัดไฟ ช่วยประหยัดได้เยอะที่บ้านติดมาสิบกว่าปีแล้วคุ้มทุนคุ้มทุนมากคุณ จันจิรานะคะ
เมื่อวันก่อนที่แบบว่าคุยกับแดน ว่า
อ๋อแดนก็ติด
แดนก็ตี แดนบอกค่าไฟเขาปกติห้าพัน
โอ้ยเธออย่าเพิ่งบอกเธออย่าเพิ่งบอกว่าลดเหลือเท่าไหร่เผื่อเขาจะทำคอนเทนต์ของเขา
อะไรเขาไม่ทำแล้วมั้งเขาติดตั้งนานแล้วที่รัก
แล้วเหรอแต่มันแบบมันจะดูแบบมันมันลดเยอะมากนะเยอะจนเราตกใจเลยอะ
แต่คือบ้านเราอะบ้านเราใช้ไฟ
มันได้ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ได้ครับ ถ้าอยู่กลางวันคุ้มครับ
แล้วถ้าสมมติว่าอย่างเขาปกติห้าพันเหลือสองร้อยของออยสองหมื่นไม่เหลือแปดร้อยอะคะ
สองร้อยต้องไปดูด้วยว่า อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ
จริงๆแผงหนึ่งนี่มันติดทีนึงมันใช้ได้นานแค่ไหน
เออจริงๆ ตามที่ผู้ผลิตเคลมอ่ะยี่สิบห้าปี แต่ว่าไอ้อันนี้เรื่อง performance